อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับฝากไว้ท้ายรายการภาคพิเศษนอกสถานที่นะปกติเนี่ย ผมเองจะอยู่ ในสตูดิโอแล้วก็นำเรื่องราว บอกข่าวเล่าความจริงนะครับมาบอกกล่าวสะท้อนให้เห็นกับเรื่องราวต่างๆแง่ของสังคม วันนี้ครับนอกเหนือจากที่จะ ออกมานอกพื้นที่แล้วนะครับเราจับประเด็นแง่สังคมก็จริง แต่สิ่งที่เป็นความ น่าประทับใจมากกว่าคือมีผู้ที่จะมาช่วยเติมเสริมให้ความจริงนั้นเนี่ยแน่นอนยิ่งขึ้นก็คือผู้ที่มีความรู้อัลฮัมดุลิลละห์ครับอาจารย์อาดนานชูศรีอ่อนครับพบกับอาจารย์ครับ
ครับอาจารย์ครับ วันนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ตรงสะพาน
ฉากด้วยนะอาจารย์
ข้ามแม่น้ำแควนะฮะ
แข ไม่ใช่ฉากนะ
ไม่ใช่ฉาก
จริงเลย
จริงๆของจริงนะฮะของจริงวันนี้
ของจริงเลยมานะ นอกพื้นที่
เราพา เยาวชนอบรมภาคฤดูร้อนวันนี้มาปิดท้ายรายการที่สะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นะครับ
ครับผม
ก็เราจะเห็นว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ยจะเป็นเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายนะครับ
พลุกพล่านนะ นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเพราะเนื่องจากว่าเขา ได้รับการเรียนรู้หรือรับการถ่ายทอดในเรื่องของประวัติศาสตร์ว่าสถานที่ตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรในประวัติศาสตร์ไทย
ครับ
นะครับคนจึงให้ความสำคัญ
ครับ
ฉะนั้น เราจะเห็นว่า ในพื้นที่ประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าหากว่าผู้คนได้มีความเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ว่าเป็นมาอย่างไรเนี่ยก็แน่นอนที่สุดเขาจะต้องให้ความสำคัญ
อืม อืม
เช่นเดียวกันถ้าในอิสลามของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเราได้เรียนรู้ในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
หรือจะเป็นประวัติศาสตร์ในเรื่องศาสนา ใน ภาค หรือแขนงไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเรามีความเข้าใจตรงนั้นเนี่ย
อืม
แน่นอนที่สุดว่าเราก็สามารถที่จะดึงให้ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจกับ ในเรื่องของศาสนาได้
อืม
เช่นอันนี้เลยครับ
อืม
อาจารย์ว่าไหมฮะ
จริงๆฮะคือถ้าจะบอกว่าเป็นสะพานทั่วไปแถวๆเรามันก็ข้ามคลองข้ามแม่น้ำมันก็ปกติไม่เห็นมีขนาดนี้เพราะว่าตรงนั้นมันไม่มีแง่ที่เขาสนใจเรื่องประวัติศาสตร์
ใช่
แต่นี่มีความใจประวัติศาสตร์คนจึงค้นหากัน
ครับ
อันนี้ในเรื่องของขนาดเรื่องของ ดุนยา
ดุนยา
สังคมอะนะ
นะครับ
ค้นหาค้นคว้าหากันเอาความสำคัญกัน
ครับ
ถ้า
คือตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่ามันมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์นี่ก็คือ ตรงนี้อาจจะเป็นเคยเป็น เกิดสงคราม
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่าตรงนั้นแต่ว่าคนก็ให้ความสำคัญเนื่องจากว่าอย่างที่เราเรียนให้ทราบเนี่ยมัน
อืม
เมื่อเขารู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเขาแน่นอนให้ความสนใจ
ครับผม
นะครับฉะนั้น ใน ในการที่เรามาเที่ยววันนี้ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะให้มองภาพตรงนี้นะครับให้มันเกิดความคิดว่าถ้าหากว่าเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องของศาสนารู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็แน่นอนที่สุดเราก็อาจจะเป็นผู้หนึ่งที่จะให้ความ
โอ้
สำคัญในเรื่องของศาสนานะครับ
เห็นคุณค่า
เห็นคุณค่า
เห็นคุณค่าอย่างเงี้ยนะฮะพอรู้ประวัติศาสตร์มันสำคัญเราเห็นให้คุณค่ากับสะพานตรงนี้จนเป็นแหล่งที่มาเล่นเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆเศรษฐกิจมากมายเลย เยอะแยะมากมายเลยนะโอ้โหเนี่ยตลาดร้านค้าต่างๆมากมาย
ใช่ ครับ แต่นี่เป็นที่น่าเสียดายอยู่นิดนึงว่าเวลาเราเนี่ย
อืม อืม
เอามุสลิมในเมืองไทยกันแล้วกัน
อืมอืม
นะครับว่า เวลาเรา ให้ความสนใจกับดาราอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ลูกใครก็เป็นแฟนกับใครเป็นกิ๊กกับใครเนี่ยเราติดตามเรารู้ได้หมด
โอ้โหรู้หมด
แต่ว่าถ้าถามว่านบีลูกกี่คนเนี่ยบางทีตอบไม่ได้นะฮะ
อื้อเขาเรียกอื้ออื้อเลย
เออ อื้อเลยอื้อเลยแล้วก็
งงเอ๊ะอะไร
ท่านนบีเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันน่าศึกษาอย่างไรบ้างเนี่ยบางครั้ง พูดไม่ได้ตอบไม่ได้
ไม่รู้ไม่รู้
นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญ
เออไม่สนใจด้วย
นะ ไม่สนใจ
อืม
นะครับซึ่งมันต่างกับเวลาที่เขาประโคมข่าวเรื่องเกี่ยวกับพวกดาราพวกนักการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยเรามักจะติดตาม
อืม อืม
นะครับ เวลา เปิดหน้าหนังสือพิมพ์อาจารย์
อืม
ต้องบางคนเวลาจะอ่านหนังสือพิมพ์ต้องเปิดไปหน้าดาราก่อน
หนึ่งก่อน
ติดตามข่าวดาราก่อน
นั้น พวกแฟชั่น
คนนี้ ใช่แฟชั่นคนนี้ติดตามกับใครคนนี้เป็น อย่างที่ว่าน่ะ
ในแง่ในเรื่องของด้านผู้ที่ชอบดูดวงก็เปิดไปวันเสาร์วันอาทิตย์ดูดวงก่อน
ใช่
ในแง่ของการคลั่งไคล้เรื่องการเมืองจนเกินไปอ่ะ
ครับ
ก็ดูข่าววิเคราะห์การเมือง
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เออ
แล้ว อาจารย์จะมีอะไรเสริมจากที่ผมได้คุยไว้บ้างครับ
ก็ถึงว่าวันดังนั้นเราก็จะทำยังไงที่ให้กับในส่วนเยาวชนเนี่ย สนใจเรื่องของด้านหลักการศาสนาประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยเหมือนกับเยาวชนที่เขามาวันนี้เขาสนใจเขาตื่นตาตื่นใจกันมากเลยเรามีวิธีการยังไงเนี่ยในฐานะอาจารย์เนี่ย
คือ ที่เขาตื่นตาตื่นใจกันนะโดยถ้าเป็นความรู้สึกของผมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่น่ามีอะไรตื่นเต้นมากมายมันก็เขาเป็นแค่
ปกติทั่วไป
รางรถไฟอ่ะ
มีรถ
ใช่ไหมข้ามแม่น้ำ
ครับ
ทีนี้ว่า สิ่งที่เราได้ตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมพูดเนี่ยคือเราจะต้องให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์ ในด้านใดก็แล้วแต่เกี่ยวในเรื่องศาสนาของเราเนี่ยให้แก่เยาวชนนะครับเพื่อที่จะปลูกฝังความสำคัญไม่ว่าจะในชีวิตชีวประวัติของท่านนบีก็ตามหรือแม้กระทั่ง
อืม
บรรดาคอลิฟะห์ทั้ง4ก็ตามนะครับเราจะต้องปลูกฝังให้ความสำคัญซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
เวลาเราให้การเรียนรู้หรือให้ความรู้กับเยาวชนของเราเนี่ยมันก็จะนำไป
อืม
สู่ซึ่งความเข้าใจในหลักการของศาสนาเพราะเรารู้ที่มา
อืม
อย่างอายะกุรอานเนี่ยลงมาเนี่ยนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็อยู่ในสถานที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
เขาก็รู้ว่าอายะแต่ละอายะเนี่ยลงมาเพื่ออะไรเพราะอะไร
อืม
มีความเข้าใจ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ มันจะนำเราเนี่ยไปสู่ความเข้าใจที่ดีนะครับในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ของบรรดาคอลิฟะห์ก็ดีนะครับเราตรงเนี้ย มันจะทำให้เราได้มีความเข้าใจและมีความซาบซึ้งนะครับเรารู้ที่มาที่ไปเนี่ย
อืม
อย่าง นักการศาสนาที่แอบอ้าง ในศาสนาของเราเนี่ยซึ่งก็บอกว่า ก็เป็นมุสลิมแหละนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นมุสลิม กลุ่มหนึ่งที่บรรดามุสลิมหลายๆกลุ่มไม่ให้การยอมรับ
อืมอืมอืม
เขาเนี่ยมักจะให้ความสำคัญในเรื่องประวัติศาสตร์แต่จะผิดถูกยังไงอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ว่าเวลาเขาจะ บอกกับเยาวชนต่างๆให้รับรู้ประวัติศาสตร์เนี่ยเขา โทษนะคือให้รับรู้ในเรื่องของศาสนาเนี่ยเขาจะมักจะเอาเรื่องประวัติศาสตร์มา
แล้วบริษัทเลย
เพราะเนื่องจากว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันสามารถที่จะปิด ผนึกได้เลย
อ๋อ
นะครับ เมื่อ เรามีความรู้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยประวัติศาสตร์มีความสำคัญในการที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจหลักการที่ถ่องแท้และถูกต้องนะครับอาจารย์
ครับนี่ก็เป็นในส่วนของด้านสิ่งที่ให้ได้รู้วันนี้เนี่ยเราพาเด็กๆมานี่เนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามุมมองการท่องเที่ยวเนี่ยลำพังเด็กที่ยังไม่สามารถที่คิดเองได้หรือบรรดาผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยบางทีบางครั้งก็ได้แค่ เห็นรถไฟวิ่งมา
ครับ
เห็นน้ำตกภูเขาท้องฟ้าแต่ในขณะเดียวกันในการใคร่ครวญคิดต่างๆเราไม่ได้ลึกซึ้งในต่างเหล่านั้นแต่ถ้าเราพาผู้รู้มาด้วยพอเห็นสิ่งหนึ่งผู้รู้สำทับเข้าไปในตามหลักการที่บอกกล่าวไว้เนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์อย่างมากมาย
ครับ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับผม
คณะที่เรามาเนี่ยอาจารย์จะบอกว่ามีผู้รู้มาด้วยจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเพียงแต่ว่าพอมาเห็นแล้วก็มันอาจจะ เกิดมุมมองขึ้น
อืม
ก็พูดไปตามที่เราได้เกริ่นนำมาเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคือมุมมองของเราน่าจะ พูดในลักษณะแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะปลูกฝัง เยาวชนของเราเนี่ยให้เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป
ครับ
นะครับ
มองสิ่งต่างๆให้สามารถที่จะอยู่ในหลักการ
ก็ คือบางครั้งเนี่ยสิ่งต่างๆที่เราไปเผชิญเนี่ย
ร่องรอย
ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ความใคร่ครวญเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะผ่านแล้วผ่านเลยนะครับบางครั้งสิ่งง่ายๆเนี่ยถ้าเราเก็บมาคิดเนี่ยมันก็จะ
อืม
ทำให้เกิดพลังในการที่จะ นำเราไปสู่ความเข้าใจในเรื่องใหญ่ๆก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญถ้าเราปล่อยเลยตามเลยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รับอะไร
ครับ
นะครับ
ใครควรคิดอย่างผู้ศรัทธามองอย่างผู้ศรัทธานะครับสิ่งต่างๆก็จะเกิด เป็นสิ่งที่นะฮะ นำมาซึ่งสติปัญญาต่างๆที่อะไรอยู่ในกรอบหลักการเหล่านี้ได้นะ
ครับ คืออย่างอาจารย์เดินไปเจอตั๊กแตนตัวหนึ่งเนี่ยถ้า
อืม
อาจารย์อาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่เอาลองนั่งวิเคราะห์ดูตั๊กแตนบางทีมันก็อาจจะนำเราไปสู่ความ ความเข้าใจ อะไรได้หลายๆอย่าง
ครับผม
นำไปสู่เรื่องของเตาฮีดนำไปสู่เรื่องของการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลเลาะห์แค่เพียงตั๊กแตนตัวเดียวเนี่ยอาจารย์
ครับผม
อย่างอื่นก็เหมือนกัน
ครับ
เราไปเจอพบเจออะไรมาเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันไปตาม ธรรมชาติของมันเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ
ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่อัลเลาะห์ได้ให้เราเห็นนะครับ
ครับ
ในความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ในสิ่งที่สร้างเอาไว้ครับนี่คือทั้งประวัติศาสตร์ก็ดีในเรื่องของวิชาการด้านศาสนาต่างๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนะยา ดากัลลอฮุคอยรอนนะครับอาจารย์อาจารย์ชูศรีอ่อนครับวันนี้ฮะฝากไว้ท้ายรายการนะฮะบรรยากาศหน้าตรงนี้เรียกจังหวัดกาญ
จังหวัดกาญจนบุรีสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ
นะฮะ นอกพื้นที่นะฮะ
นอกพื้นที่วันนี้
ต่อไปนะฮะจะมีในส่วนของทางด้านฝากไว้ท้ายรายการพื้นที่ใดอย่างไรนะฮะก็จะไปติดตามกันในโอกาสต่อไปนะครับวันนี้กล่าวจากลาไปก่อนครับ
ครับ
วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์